หิมะตกวันนี้เพื่อนๆ ตั้งแต่มาเพิ่งได้เจอ มา2 อาทิตย์แล้วเพิ่งได้เจอหิมะ วันนี้ไม่หนาวมากค่ะ-2อ๋อรถเอาทรายมาลงค่ะ เอาทรายเอากรวดมาลง เมื่อวานนี้หิมะตก ดูถนนคนเดินเพื่อนๆ เป็นไอ้บลังเป็นเงาเลย ต้องใส่รองเท้าเกาะนะไม่งั้นรื่นนะ ป้าใส่รองเท้าเกาะ เกาะพื้น ดูตรงโน้นสิ เป็นเงา ต้องเดินระวังค่ะ เอาหินมาใส่ค่ะ เอาทรายมาใส่ มันรื่น